เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Bee Swarm Simulator นะ ก็ห่างหายจาก map นี้ไปนานนะ เพราะว่าพวกอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ผมได้ทำแบบครบไปหมดแล้วนะเนี่ยดูดิ เห็นไหมผมก็แลกของมาค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เลยแบบว่าไม่มีอะไรเล่นนะทุกคนแล้วก็ไอตัวของแบบการเพิ่มฟาร์มขยายฟาร์มอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ยังเพิ่มไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีเงินเนาะผมก็เลยแบบว่าเอาไปยืน AFK ไว้ประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนได้แล้วนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยาก AFK Map Bee Swarm Simulator ทุกคนก็ผมแนะนำให้เป็นร้าน Daily Life Store นะผมก็ใช้บริการร้านนี้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมเนี่ยใช้บริการแบบว่า AFK เป็นแบบเดือนๆเลยนะทุกคนคือแบบปล่อยเลย ปล่อยเลยไม่ทำอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตรังของเรานะทุกคนแล้วก็จะมาทำการซื้อของหลายๆอย่างนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาซื้อสปริงเกอร์อันสุดท้ายกันนะทุกคนโอเค ก็ตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำเป็น quest เรียกว่าอะไรอะ master ใช่ไหมนี่เลยทุกคนนี่แหละเป็น master แล้วนะ ก็ครบ 10 อันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยค่อยไปฟาร์มทิ้งที่หลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปแลกตัวของสปริงเกอร์ก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ที่โอ้โหน่าจะ 198,000 ล้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมเรียงเลขผิดหรือเปล่านะ <laughs> ก็แต่ว่าน่าจะใช่นะ โอเค ก็อันนี้ทุกคนจะเป็นสปริงเกอร์อันสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็นระดับแบบ supreme เลยนะ อันนี้ถือว่าดุสุดโหดสุดแล้วแหละ ตอนนี้เนี่ยผมใช้อันนี้อยู่นี่เลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นระดับ diamond นะทุกคนวาง 4 อันนะ ซึ่งก็ถ้าเกิดจะฟาร์มทีนึงเนี่ยก็ต้องมาโยนทีละอันทีละอันนะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อนี้เนี่ยก็นั่นแหละทุกคนนะ วางอันเดียวแต่ว่าฟื้น field ได้โคตรเร็วเลยทุกคน โอเค ซื้อไปเลยนะ 55,500 ล้านนะ ก็ปุ๊บ ดูดี <laughs> เงินหายไปแบบ1/5เลยมั้งเนี่ยทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเงินที่เหลือเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะ เดี๋ยวผมขอลองเอาไปวางใน field ดิ นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ แบบวุบวุบวุบเลยนะ ก็เดี๋ยวลองวางใน field นี้แล้วกันเนาะ สปริงเกอร์ฟึบนี่ โอ้โห อันนี้เนี่ยผมไม่เคยฟาร์มมาจนถึงแบบว่าขนาดนี้นะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยเคยเล่นก็จริงนะ แต่ว่ายังไม่เคยได้สปริงเกอร์อันนี้เลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นสปริงเกอร์ที่ฟาร์มโคตรจะยากเลยนะ โอเค ทุกคนต่อมานะ เดี๋ยวเราจะมากดรับของตรงนี้เนาะ มันจะมีของบางชิ้นนะที่ว่าผมยังไม่ได้นะ ก็คือแบบนี้เลยทุกคน 50 super smoothie นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่เรายังไม่ได้ซื้อเนาะ ซึ่งก็มันราคาแบบ 500 คุกกี้อ่ะ แล้วตอนนี้นะผมมีคุกกี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ขอดูก่อนนะทุกคน ผมมีคุกกี้อยู่ 531 อัน เดี๋ยวเราจะไปกดเพิ่มนะทุกคน เพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย เราแบบไม่ได้เก็บเกี่ยวไอ้ตรงของ Gingerbread มานานมากๆนะ ผมว่าต้องได้หลายอันแน่ๆเลย เดี๋ยวรอดูข้างล่างขวามือนะทุกคน มันจะขึ้นมาได้สักแค่ไหนกันเชียวนะ เอ้า เอ้า <laughs> อ้าว ไม่ได้ดูเลยทุกคน คือแอดมินเขากดรับของให้ผมไปแล้วนะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละฮะ ตอนนี้ผมก็มี gingerbread อยู่ที่ 500 อันนะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเยอะจัง เอาที่ไหนได้ คือแอดมินที่ร้านฟาร์มเนี่ยเขากดรับมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็มีอะไรอีกบ้างที่เราได้มา ก็ไม่มีอย่างอื่นนะทุกคน เนี่ยมีของแบบ drop น้อยมากนะ เพราะว่าผมจะสั่งฟาร์มเป็นแบบว่าฟาร์ม feel เฉยๆอ่ะไม่ได้ฟาร์มอย่างอื่นด้วยนะทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะซื้อเจ้าตัวของสมูทตี้อันนี้เลยแล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูตัวอันนี้ดิ มีเท่าไหร่ มีอยู่ 26,000นะทุกคน เยอะมาก โอเค แลก50สมูทตี้500 gingerbread นะทุกคน แลกไปนะ ปึ๊บ เรียบร้อย 500 ชิ้นนะทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวเราจะแลกอะไรอีกดี มันมีอะไรให้เราแลกไหมไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน นี่นะ มีสติกเกอร์ bundle นะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะซื้อเลยดีไหมอ่ะ <laughs> สติกเกอร์ผมไม่ค่อยได้ไปโยนสักเท่าไหร่ทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูสติกเกอร์ก่อนละกันนะว่าตอนนี้เนี่ยผมโยนสติกเกอร์ไปแล้วกี่อันนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าโยนไปแล้วกี่อันสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนี่ Honey Bee โอเค เสร็จ quest นะ ได้มา1,500,000 1 ล้านอะไรล่ะ1 ล้านทุกคนไม่ใช่รอเรือนะ มา โอเค ตอนนี้เราน่าจะแลกไปเยอะแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันมีแบบว่าส่งซ้ำไหมเนี่ย ซ้ำหรือเปล่าอ่ะ โอเค แลกไปเลยนะ ก็ตอนนี้เราได้เพิ่มสติกเกอร์ไปแล้วกี่อัน เดี๋ยวรอดูนะ น่าจะ 20 กว่าอันหรือเปล่า ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ โอ้20 อันเป๊ะเลยทุกคน อันนี้คือ quest นะ ก็quest polar bear เดี๋ยวขอแวะส่ง quest นิดนึงละกันเนาะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ แวะส่ง quest สักหน่อยนะ มา polar bear โอเค อันนี้คือแบบว่า polar bear เนี่ยให้ของน้อยมากนะทุกคน เดี๋ยวเราเหลือเท่าไหร่ gingerbread เราเหลืออยู่กี่อันนะเมื่อกี้ เราเหลืออยู่ 31 อันนะทุกคน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอหาเลือกแป๊บนึงว่าผมจะแลกอะไรดีนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะแลกอะไรไม่ได้เยอะมากนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะแลกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ นี่เลยนะ ใช้ตัวของ Snowflake แลกนะ ไม่ใช่เลิกแลก อัดคลิปตอนตี 5นี่มันดีจริงๆเลยนะทุกคนลิ้นพันกันนะ แล้วก็อันนี้อีก 2,500 นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ กระเป๋าเต็มเหรอ ผมขออนุญาตขายอันนี้ทิ้งแล้วกันนะทุกคน yes แล้วก็อันนี้ yes แล้วก็อันนี้ ไป เรามีเยอะมากนะอันนี้ทุกคนขายนี้ด้วยนะโอเคอันไหนที่มันซ้ำๆเนี่ยผมก็พยายามจะขายทิ้งแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโหใน index โคตรเยอะเดี๋ยวเอานี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะแล้วก็อันที่เราแลกมาเมื่อกี้มันอยู่ไหนอะเมื่อกี้เราแลกอะไรมาเป็นตัวของ stick มันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ทุกคนโอ้หาตั้งนานนะมันอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วโอเคแล้วก็แลกเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดิโหนี้ใช้ 15,000 เลยเหรอ Random Star Size Sticker คืออะไรไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาแลกนะขอแลกไอ้พวกนี้ไปก่อนกลัวจะไม่พอนะก็แลกอันย่อยๆไปก่อนนะโอเค อะไรแลกได้เราก็จะ แลกไปเลยนะทุกคนอ่ะอันนี้เรามีแล้วว่าทุกคน ผมจะเอาดีไหมอะ เหมือนอยากใช้เฉยๆอะแล้วก็แบบเต็ม โอเคแลกหมดแล้วเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมก็จะเอาเลยดีไหมอะทุกคนมันเป็น random อะไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรนะ ผมขออัปเกรดกระเป๋าแล้วกันนะทุกคนใช้140 ticket นะเพิ่มเป็น48ช่องเนาะก็อัพเลยเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเอาไอตัวของภูเขาแล้วก็หน้าต่างแล้วจะมีอะไรกันที่แปลกๆอันนี้มีแล้วนะไม่เอาละกันทุกคน โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยว <laughs> ผมของมอยู่ตรงสติกเกอร์นานหน่อยนะทุกคนตอนนี้เรามี snowflake เหลือเท่าไหร่ snowflake เราเหลืออยู่ที่ 12,000โอ้โหไม่พอไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ
Much, much, much later.
อ่ะก็ไม่มีอะไรให้เราแลกแล้วทุกคนนอกจากไอ้ไข่พวกนี้นะซึ่งไข่ผมก็ยังไม่รู้จะแลกไปทำไมนะเพราะว่ามันเป็นไข่แบบกากๆอ่ะนั่นแหละเลยแบบไม่อยากได้นะเดี๋ยวเราจะไปทำ quest donate ละกันนะทุกคนตอนนี้เรามี quest donate อันนี้อยู่นะก็น่าจะเป็นอันนี้เป็น quest ของ Spirit Bear หรือเปล่าจำไม่ได้นะทุกคนก็ donate 500บลูเบอร์รี่นะเดี๋ยวไป donate สักหน่อยละกันเนาะโอเคมาตรงนี้เลยนะจึ๊บคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการทำที่เก็บดอกไม้ใหม่นะรู้จักส่งละก็เดี๋ยวหาที่เก็บดอกไม้ใหม่สักหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดเลือกเลยผม donate อะไรไปอะทุกคน <laughs> มัวแต่พูดนะโอ้โห donate อะไรไปไม่รู้ได้ pepper มาคูณ3นะงงเลยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บ field coconut ไหม coconut ไม่บวกนะมีแต่ pepper โอ้โหผมกดผิดทุกคนเมื่อกี้มัวแต่อ่านไอ้ข้างๆจออ่าน quest นะก็เลยแบบไม่ได้ดูว่าเราแลกอะไรมาก็ว่าอยู่ทำไมแบบว่ามันให้เรากดอันนั้นแล้ว confirm อ่ะทุกคนมาต่อนะก็เมื่อกี้มาฟาร์ม field coconut นะทุกคนส่ง quest brown bear นะ brown bear ไม่ใช่ตัวนี้สินี่มัน black bear brown bear น่าจะเป็นตัวข้างบนนะเดี๋ยวเราจะไปขยายรังเพิ่มอีกสักหนึ่งช่องละกันนะทุกคนมันราคา100,000 ล้านนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมาขยายรังแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายละ หมายถึงว่าอันสุดท้ายของคลิปนี้นะทุกคนไม่ใช่อันสุดท้ายที่แบบว่าผมจะลง map Bee Swarm นะก็ map นี้เนี่ยอาจจะเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่านานๆทีเนี่ยจะเอามาลงคลิปให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะ1คอนเทนต์เนี่ยโคตรนานเลยแหละเอาง่ายๆทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไม่ใช่สิมันต้องไปอันนู้นเนาะมันต้องไปอันสีแดงตรงนู้นเลยนะปืนใหญ่ cannon นู้นเลยโอเคมาเพิ่มช่องอีกสักช่องหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ปั้นตัวเป็นเลเวล12ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ๋อแล้วก็จะใส่โอ้โห ราคาแบบ 111อ่ะแล้วเรามี142เพิ่มไปเลยละกันทุกคนนี่นะก็เป็นช่องที่เท่าไหร่แล้วอ่ะตอนนี้เรามีผึ้ง46ตัวนะทุกคนอันนี้ก็ตัวที่47ละก็ใกล้จะครบแล้วแหละเดี๋ยวช่องต่อไปเท่าไหร่นะขอดูอีกทีดิช่องต่อไปเท่าไหร่นะ2 8 5โคตรเยอะทุกคน จะแพงไปไหนวะเนี่ย ไปมาเพิ่มใส่ช่องเป็นตัวสุดท้ายนะไม่ใช่ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะปั้นเลเวลมันเนาะเป็นเลเวล12ได้ไหมไอ้พวกนี้เป็น11อยู่เลยก็ปั้นเป็นเลเวล11ละกันนะทุกคนแล้วก็ผมจะทำตัวเป็น basic เนาะทุกคนเอาตัว basic มาใส่ช่องนี้ละกันนะก็มีไหมเอ่ยไข่ basic ไข่ basic ไม่มีนะอ่ะปึ๊บรับมาโอเค เอา basic egg มาใส่ในช่องนะเดี๋ยวจะใส่ช่องนี้เลยผมยังคิดอยู่ว่าจะย้ายรังไปรังสีฟ้าก่อนดีไหม <laughs> แต่รู้สึกว่าน่าจะดีนะถ้าเกิดว่าย้ายไปก่อนก็ basic ตัวนี้ทุกคนผมจะทำเป็น gifted นะก็เดี๋ยวจะมันจะเพิ่มอะไรนะ gifted เดี๋ยวขอดูก่อน basic bee อยู่ไหนวะ basic bee นี่ทุกคน basic bee นะก็จะเพิ่มโบนัสคูณ 1.2 pollen นะทุกคนน่าจะเป็นที่รังหรือเปล่า gifted hive bonus คูณ 1.2 pollen เอ๊ะใช่ไหมเนี่ยทุกคน <laughs> ผมชักจะลังเลแล้วว่าจะทำเป็น gifted ดีหรือเปล่าไอ้ตัวนี้ตอนนี้เนี่ยผมมี ticket อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะมีอยู่ 3,000 กว่านี่ทุกคน 3,500 นะ ค่อยว่ากันแล้วกันละเดี๋ยวนะเพิ่มเลยดีกว่าทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเอาไปแลกตัวของ Star Seed มาละส่วนไข่อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวของ Star Egg คืออะไรอะสุ่มเหรอ น่าจะเป็นการสุ่มนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซื้อไข่ธรรมดามาใส่ละกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อตัวของไอ้อะไรนะนี่ทุกคน Royal Jelly มาสุ่มตัวใหม่นะโอเคขอไปแลก Royal Jelly ก่อนละกันนะอ่ะมาแล้วทุกคนก็แลกได้มาอยู่ที่ 30,000 นะซึ่งก็คือแบบ <laughs> ได้อย่างน้อยเลยเงินเราเหลือน้อยมากนะในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้เนาะทุกคนมันอยู่ตรงไหนนะเราตั้งเป็น off ไปก่อนก็คือจะมีตัวของ Request Gifted เนาะอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องเปิดอะไรเดี๋ยวขอไป <laughs> เพิ่งจะมาบอกจะไปแกขอไปเปิดดูก่อนละกันนะว่ามันมีคนบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยห้ามเปิดทั้งหมดนะก็คือให้เปิดเลือกอะไรสักอันหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้ละ เอาเป็น mythic ละกันเนาะทุกคนไหนๆก็ไหนๆละเอาเป็น mythic นี่แหละก็เดี๋ยวจะสุ่มเลยละกันมีอยู่ 30,000 กว่านะออกไหมปึ๊บ โอ้โห ถามจริง <laughs> โอ้โห หายไปเลยทุกคน 30,000 นะซึ่งเราไม่ได้ mythic นะเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย <laughs> หายไปเยอะมากทุกคน 33 เอ้ย 30 ล้านผมนี่คือแบบวูบไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเอา Royal Jelly ไอ้ Star Royal Jelly ใส่แทนเนาะปึ๊บ ได้อะไรอ่ะ โอ้ สภาพ <laughs> สภาพอะไรครับเนี่ยไอตัวนี้มีแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน แล้วก็มันจะมีตัวของอันนี้เนาะ เดี๋ยวไปแลกตัวไอ้ Star Teeth มาก่อนละกัน 1,000 ticket นะ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ 1,000 ticket จริงด้วยทุกคน นี่นะ ก็แลกเลย มันมีให้เราซื้อนะ <laughs> ไข่ mythic อ่ะ คือแบบ แต่มันแพงอ่ะทุกคน โอ้โห แล้วมี 2,500 พอดีเลย ผมไม่ซื้อแล้วกันนะ เอาไว้คลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะออมเงินมาเยอะๆแล้วกันเนาะ แล้วก็มาสุ่ม Royal Jelly ดูสัก100,000 ล้านนะอุ้ยดูลังนี้ดิโหลังนี้คือแบบใส่เต็มนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะตามไปทีหลังนะ มาใส่ Star Teeth ไปที่ช่องนี้ก่อนละกัน ใช่ไหมเนี่ย โอเค ถูกตัว ใส่ไปปุ๊บ เรียบร้อยทุกคน เป็น Gifted Basic B นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มอันนี้เนาะทุกคน เพิ่มตัวของเลเวลนะ โอเค สุดท้ายของคลิปนี้จริงๆละ เป็นเลเวล 4 เลเวล 5 เลเวล 6 แล้วก็เลเวล 7 เลเวล 8 เลเวล 9 เลเวล 10 จริงๆเรากดอเลยก็ได้นะทุกคน ผมก็ลืมละ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้นี้เพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วเนาะ เอาเป็นเลเวล 11 ได้ไหม ปึ๊บ โอเค 11 ได้เปล่า 40,000 48,000 อ่ะ บลูเบอรี่ล่ะ โอ้บลูเบอรี่ก็ 48,000 เอาเป็นว่าเอา 24,000 ละกันนะ แล้วก็ยัดอันนี้อีก 24,000 2400 โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามผมนะ ก็ฝากกดติดตามแล้วกัน แล้วก็ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกมเนี่ย ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ตอนนี้ก็มีหลายๆ map มาเพิ่มเติมเยอะแล้วนะทุกคน แล้วก็ map Bee Swarm เนี่ยมีอยู่ในแผนเหมือนกันนะว่าจะรับฟาร์มด้วยนะ แต่ก็เดี๋ยวคุยอีกทีนึงแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I